สวัสดีช่วงเช้าๆครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทอต่ออีกแล้วเนาะเกษตรทอต่อก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ สำหรับเช้ามื้อนี้ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งบ้านเฮา เอฟ ซี สปป.ลาว เอฟ ซี กัมพูชา เอฟ ซี เมียนมานะครับที่ติดตามชมคลิปผมเป็นประจำเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเว้าเรื่อง สภาวะแล้งนะครับแล้งจัดแล้งโดนนะครับมันจะเฮ็ดให้มันเป็นจังไดแน่ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่าปัญหาในช่วงหน้าแล้งของเฮาเนี่ยมันมีอย่างเนี้ยนะครับ ปัญหาหลักๆก็คือ การเจริญเติบโตของมันนะครับเพราะว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยความความชื้นในดินก็สิบ่มีอยู่แล้วเนาะครับ แล้วก็เจออากาศร้อนไปอีกนะครับมันก็ส่งผลให้มันเฮานะครับ หยุดการเจริญเติบโต บ่สร้างใบบ่สร้างหัวนะครับ แล้วก็ปัญหาใหญ่ในช่วงหน้าแล้งก็คือเพลี้ยลงนะครับเพลี้ยลงนี่คือ ปัญหาหลักเลยของมันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยสำหรับแปลงมันแปลงนี้ ผมบอกไว้ก่อนนะครับแปลงนี้บ่แม่นแปลงมันของผม เป็นแปลงมันที่เป็นทางผ่านไปให้ผมนะครับสภาพดินจะเป็นดินออกเหลืองๆครับดินเหลืองปนลูกรังนะครับ ปนหินแห่เนาะ เพราะว่าดินพวกเนี่ยมันจะเก็บความชื้นบ่ได้ดีนะครับ แล้วก็เวลาแล้งก็ที่ แล้งจัดกว่าดินประเภทอื่นนะครับเพราะว่าความชื้นในดินมันจะบ่ค่อยดีปานใด เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่าปัญหาของมันแปลงนี้เป็นยังไงแน่นะครับ อันดับแรกก็คือ เนี่ยครับ นี่นะครับเบิ่งให้เบิ่งตัวอย่างชัดๆครับ เพลี้ยจะลงกิน น้ำเลี้ยงส่วนยอดของมันเนาะครับเนี่ย เพราะว่า มันเขาบ่สามารถที่ สร้างสารไซยาไนด์ขึ้นมาเพื่อป้องกันเจ้าของได้นะครับ เพลี้ยก็เลยลงกิน ส่วนยอดของมันก่อนอันดับแรกเนาะครับอันดับแรก นี่ก็จะจะเป็นปัญหาหลักในช่วงหน้าแล้งนะครับที่ เฮาที่บ่สามารถแก้ปัญหาได้เลยนะครับ บ่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เลย โดยเฉพาะเอายามาฉีดนะครับยามาฉีดก็ มันจะเซาไปแค่ช่วงจังหวะนึงแค่นั้นแหละครับช่วงช่วงแรกๆพออีกอย่างน้อยถ้าฝนบ่ตกมาให้อาการแล้งจัดมันก็กลับขึ้นมาลง ลงคือเก่าครับเพลี้ยก็ที่มาลงคือเก่า ที่หนักสุดก็คือจะเป็นแบบนี้ครับลักษณะเพลี้ยจะลงแบบนี้ เนี่ยครับ เพลี้ยจะลงกินแบบนี้เลย ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว โอกาสหายเนี่ยยากนะครับแล้วต้นมันก็ที่ตายไปเรื่อยนะครับตาย ตายไปเรื่อย การแก้ปัญหาก็ แก้ปัญหาได้ยากครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็คือปล่อยให้มันตายไปเลย แปลงนี้จะเป็นลายนะครับเห็นต้นขาวๆเนี่ยแม่นเบิดเลยครับพี่น้อง เพราะว่า วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะมันแก้บ่ได้ครับ เพราะว่าสภาพอากาศมันแล้งโพด ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้ผมแนะนำกะ ผมแนะนำให้ปรุงดินนะครับปรับปรุงดินดีๆจากน้อยนึง เอาอินทรีย์วัตถุมาใส่หลายๆนะครับ ใส่หลายๆเพื่อ ให้ดินมันเก็บความชื้นได้ดีแน่จากน้อยนะครับ ถ้าเก็บความชื้นได้ดี มันเฮากะ ที่ แตกยอดได้ดีนะครับ แตกยอดได้ดี แล้วก็ มันจะสร้างสารไซยาไนด์เพื่อเพื่อมาป้องกันเจ้าของได้นะครับ หรือว่า มันจะลดหน่อยลงกว่านี้นะครับ เบิ้งถ้าเป็นสภาพแบบนี้แล้วบ่รอดหรอกครับ พี่น้อง เนี่ย ถ้าเป็นสภาพแบบนี้แล้วจังใดก็บ่รอดครับมันนะตาย จังใดก็ตายแน่นอนครับ แต่ว่ามาเบิ้งส่วนของสภาพดินที่ ดีขึ้นมาจากน้อยนะครับ ดีขึ้นมาจากน้อยก็ ที่มีการกินของ เพี้ยแป้งนะครับ เพี้ยแป้งพวกไรแดง กินเฉพาะส่วนยอดนะครับ จะบ่ลามลงไปต้นนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเพี้ยคนละสายพันธุ์นะครับ มันจะบ่มีแนวที่จะป้องกันได้นะครับ พี่น้อง เพราะว่ามันแล้งเกิดอาการแล้งจัดโพด ก็ต้องทำใจไปนะครับสำหรับแปลงมันที่เป็นสภาพแบบนี้ เพราะว่า มีพี่น้องก็ถามกันเข้ามานะครับ ว่ามีวิธีแก้มียาตัวใดแก้ พวกที่มันเป็นเพี้ยนะครับ กับผมบอกไปว่า มันมันแก้ได้ยากนะครับ มันแก้ได้ยากถ้ามันยังมีสภาวะแล้งอยู่แบบนี้อยู่นะครับ ถึงเขาที่เอาสารเคมีมาฉีดนะครับ มันจะหายไปบ่โดนนะครับ หายไปบ่โดนแล้วก็กลับมาคือเก่าครับ พี่น้องมาเปลี่ยนคือเก่า เพราะว่า ทั้งสภาพอากาศสภาพดินบ่มีความชื้นเลยก็ มันก็ป้องกันอิหยังได้ได้บ่บ่โดนหรอกครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ซี่เอามาฝากไว้ซ้ำนี้ก่อน ถ้าผู้ใดมีคำถามก็ฝากคำถามไว้ใต้คลิปด้วยครับ เดี๋ยวอันใดที่ผมบ่รู้เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลเพื่อจะมาทำคลิปเพื่อจะตอบคำถามพี่น้องเนาะครับ คำถามพี่น้อง เพราะว่าผมก็บ่ได้ รู้เรื่องเกี่ยวกับ พวกโรคพวกหยังกระดอกกระเดี้ยนะครับ ผมก็ต้องไปศึกษาอีกเทื่อนึงนะครับ เพื่อจะมาเฮ็ดคลิปเพื่อจะตอบคำถามพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ซี่ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเกษตรทอต่อเนาะขอขอบคุณครับ